สวัสดีครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ในส่วนวิดีโอนี้จะจะมาทำน้ำเขียวนะครับ โดยจะใช้ ข้าวสารนะ จะใช้ข้าวสารนะครับในส่วนผสมของ ปุ๋ยที่เราจะไปทำน้ำเขียวกันนะครับ สูตรนี้เท่าที่สังเกตเนี่ยมันลดตะกอนได้เยอะเลยนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าข้าวสารจะมาแทนที่ของอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำดูนะครับ แต่รู้สึกว่าแดดมันไม่มีสักประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ เขตพื้นที่ผมมันเป็น พายุเข้าเนาะไม่ค่อยมีแดด แต่มันก็ยังเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำน้ำเขียวด้วยข้าวสารนะครับ ไปครับ ครับเรามาดูในส่วนผสมนะครับ ปุ๋ยนะ อันนี้เป็นปุ๋ยนาสูตรเสมอนะครับ มันโดนอากาศมันเลยเป็นน้ำนะของผมเนี่ย ก็ปริมาณเอ่อสองช้อนแกงนะครับ หรือสองช้อนโต๊ะนี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ เท่ากันนะครับ ประมาณสองช้อนนะครับ อ่า แล้วก็นี่เป็นน้ำอามินะครับสามช้อนนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เราพูดกันไว้นะครับ นี่เป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวสารนะครับ อันนี้อย่าดราม่าว่าเอาข้าวสารมาทำเล่นนะครับ เราทำจริงจังนะครับ เรามีรายได้กับน้ำเขียวนะครับ นี่ครับ ข้าวสารประมาณหนึ่งฝานะครับ นี่ ใส่ลงไปนะครับ ก็คือนะครับ ผมนำข้าวสารเนี่ยมาแทนลำข้าวนะครับ ผมทำมาประมาณสิบกว่าวันแล้วนะครับ น้ำเขียวสูตรนี้นะครับ มันก็เขียวดีนะครับ เพราะว่า มันแต่มันยังการันตีไม่ได้ เพราะว่าแดดมันยังไม่เยอะนะครับ แต่มันยังเขียวอยู่นะครับ ผมใช้การหมักของเม็ดข้าวเนี่ย ก็คือปล่อยไปในบ่อของน้ำเขียวเลยนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณสิบวันเนี่ยแปดวันเก้าวันสิบวันเนี่ย มันจะเน่านะครับ ไอตัวข้าวครับ มันจะเน่านะครับ มันก็เหมือนลำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองทำอยู่ข้างนอกนะครับ ไปครับ นี่คือขนาดบ่อที่เราจะมาทำนะครับ น้ำประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ลิตรนะครับ นี่ก็คือปุ๋ยนะครับ เราจะเอาปุ๋ยลงไปก่อนนะ ผมจะไม่ได้เอากาก ข้าวกากอะไรออกนะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ไปเอาหัวเชื้อมาใส่นะครับ เลือกบ่อที่มันเขียวนะครับ อันนี้มันไม่มีแดดนะเพื่อนไม่มี ไม่มีแดดมันก็เลยมองแบบ ดำๆนะครับ เติมไปสัก หกเจ็ดลิตรนะครับ ไม่เขียวมากนะนี่ เพิ่งทำนะครับ อันนี้เพิ่งได้สามวันมั้งนะ บ่อล่าสุดนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย มันก็เขียวแล้วนะครับเนี่ย มันไม่มีแดดนะ อากาศเป็นแบบนี้อยู่ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีตะกอนนะครับ นี่ เรามาล้วงดูนะครับ นี่ ตะกอนมันก็จะมีแค่เป็นเม็ดข้าวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับมันเริ่มเน่าแล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่เห็นไหม ข้าวมันเน่านะครับ มันก็จะเป็นปุ๋ยหมัก ให้น้ำเขียวนะครับ อ่าเดี๋ยว พอเราเอาไปเพาะไรแดงถ้ามันได้ผลดีนะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะครับแล้วก็จะทำต่อไปนะเพราะว่ามัน รู้สึกว่ามัน กลิ่นมันก็ไม่แรงเท่าใช้ลำนะครับแล้วก็ตะกอนไม่เยอะเท่าลำนะครับ ครับ อ่ะก็มาอัปเดตสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งทำลงไป เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ